มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ พร้อมด้วยนายจารุรัตน์ คุทัตถานนท์ กรรมการและรองเลขาธิการ นำทีมคณะผู้บริหาร อาสาสมัครกิตติมศักดิ์ และทีมงานแผนกสังคมสงเคราะห์ ลงพื้นที่มอบผ้าห่มพร้อมถุงยังชีพบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบภัยหนาว ในถิ่นทุรกันดาร 19 จังหวัดภาคอีสาน ประกอบด้วยจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม สกลนคร บึงกาฬ และยโสธร พร้อมทั้งมอบถังบรรจุน้ำเพื่อการบริโภคและสร้างศาลาที่พักผู้โดยสารเพื่อสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ขาดแคลน โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐเป็นประธานในพิธี และมูลนิธิสมาคมประจำจังหวัดเป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี นางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ พร้อมด้วยนายจารุรัตน์ คุทัตถานนท์ กรรมการและรองเลขาธิการ นำทีมคณะผู้บริหาร อาสาสมัครกิตติมศักดิ์ และทีมงานสังคมสงเคราะห์ ลงพื้นที่มอบผ้าห่มพร้อมถุงยังชีพบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดารบริเวณเทศบาลตำบลหนองแวงแก้มหอม อำเภอไชยวาน บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลกุดข่า อำเภอทุ่งฝน และบริเวณที่ว่าการอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี รวม 1,500 ชุด โดยมีนายสยาม สิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีเป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี ป่อเต็กตึ๊งกำหนดมอบถังบรรจุน้ำเพื่อการบริโภคขนาด 2,000 ลิตร ณ บริเวณศาลเจ้าปู่เมืองเพ็ญ อำเภอเพ็ญ และบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอม รวม 8 ถัง พร้อมมอบศาลาที่พักผู้โดยสารเพื่อสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ขาดแคลนจำนวนหนึ่งหลัง บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านดอนเดือ อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี โดยในช่วงบ่ายมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกำหนดมอบผ้าห่มพร้อมถุงยังชีพบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่ตำบลบ้านเดื่อ และตำบลสีกาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย รวม 1,000 ชุด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยสมาคมพ่อค้าไทยจีนหนองคาย เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธีเป็นลำดับต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง